โอ้ รู้แล้วครับนี่เพิ่งจะเห็นปลาห้วยเนี่ยปลาพันนะขนมเนี่ยน่ากินมากอันนี้ขนมไข่หงขนมแบบแป้งทอดสวยงามมากจริงปลาดุกยักษ์อ่ะนึกว่าปลากดคังเห็นอย่างนี้นะ ไม่ใช่หลักร้อยนะ หลักล้าน โอ้
บายบายครับ
บ๊ายบายครับ สวัสดียามเช้าครับวันฝนตกนะครับวันนี้พายุเข้าที่ไลเจาคือโดนทุกอำเภอเลยจริงๆแผนการเดินทางวันนี้เราจะต้องเดินทางไปอีกหนึ่งอำเภอซึ่งเป็นอำเภอที่อยู่ไกลจากตรงนี้ประมาณ60กว่าโลนะครับแล้วก็เราจะต้องไปดูชนเผ่าแบบดั้งเดิมที่อยู่หมู่บ้านในโซนที่เป็นอำเภอนั้นโดยติดชายแดนจีนแต่ว่าวันนี้ ฝนมันตกหนักพายุเข้าเฉยเลยผมก็เลยไม่ได้ไปนะครับ ก็เลย ต้องอยู่ในตัวเมืองไลเจาแต่ว่าวันนี้มันเป็นวันตลาดพอดีเลยผมก็เลยโชคดีมากที่จะได้ดูวิถีชีวิตของคนชนเผ่าในช่วงที่พายุเข้าว่าเขายังคงใช้ชีวิตกันยังไง นะครับอันนี้คือเขาเอาตะกร้าที่มา สานขายแบบที่ผมซื้อนะครับอันนี้คือสวยมากอยากได้แต่ไม่แน่ใจว่าลูกเท่าไหร่ นะครับเนี่ยคนดูเยอะมากนะแต่ลูกที่ผมได้นี่คือสวยมากอันนี้ก็สวยนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นคนไตหรือว่าคนอะไรสานนะครับ เนี่ยเขาเล็งนะเนี่ยใช้แบบวัสดุจากธรรมชาติก็คือจากหวายไหมที่สะพายแล้วก็ไอตัว ข้างๆก็จะเป็นไม้ไผ่เอานี่ก็แน่นๆนะ ใบเยอะเตี้ยนเนี่ย ไฮจำ ราคาเดียวกันไฮจำคือ200เวียดนามดองก็300บาทไทย นะครับดีมาก พิงสนใจไหมซื้อไปได้ ไฮจำเนาะ เดี๋ยวดูก่อน รูปนี้มีคนเล็งไว้แน่นๆเลยเดี๋ยวลองดูก่อนว่าเผื่อมีเหลือ ตรงนี้ก็เขาจะขายหวายนะครับหวายก็น่าจะเป็นหวายที่เขาเนี่ยเอามาจากป่าอันนี้คือของป่าก็จะมีพวกเห็ด แพงนะ อันนี้หลายร้อยมากเกือบถึงหลักพันนะที่มัด3มัดเนี่ยคือต้องพันกว่าบาท ตรงนี้ก็มีตะกร้าขาย นี่คนสานเองอ่ะ น่าจะเป็นคนม้งที่อยู่บนดอยนะครับ ฝนตกไปไหนมาไหนก็ลำบากลำบาก นี่ไม้ไผ่นี่เอาไว้เผาข้าวหลามนะไอ้ที่บอกแล้วเอามาขายนะ ที่จะสานเนี่ยนะเอามาขายเนี่ย ทูบก็มาขาย ก็แนวเดียวกับสินค้าที่เราเห็นตามชนเผ่าทั่วไปนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือก็เป็นเคียวเป็นอะไรเงี้ยเป็นจอบเป็นเสียมอะไรเงี้ย เดี๋ยวเข้าไปดูในตลาดกันนะครับทุกคนมันเดินลำบากมาก อันนี้น่าจะเป็นสมุนไพรนะ มาขายแล้วก็จะมีพวกหมากลิ้นไม้แล้วก็พวกผัก ก็จะขายได้อยู่จริงๆร้านค้ายังมาไม่หมดนะแต่ครั้นี้ฝนมันตกไง มีหมาน้อยด้วย หนาวเลย อันนี้จะเป็นฝักยอดถั่วน้อยนะครับ กินกับพวกไอ้ เฝอวุ้นเนี่ย ดีโอ้ลำไยปลูกเองครับส่วนใหญ่ปลูกบนดอย เห็นเขาปลูกอยู่เป็นไร่เป็นสวนมีแตง มีสาลีมีพุทรา อันนี้ลูกอะไรผมไม่แน่ใจ ของขายเยอะของขายเยอะนะ อันนี้คือ ดูแล้วแบบมันแบบยังไม่เต็มที่อะเยอะก็จริง นี่เรามาแออัดกันในนี้ดีกว่าตรงนี้เขาจะมีร่มกลางด้วยฝนตกก็ขายของได้ เดินดูทุกซอยนะครับ ดูดิแม่ค้านี่กลางร่มหมดเลย อุ้ยหอมมากเลยสมุนไพร อุ้ยฝนหยดฝนหยด ไปหมดแล้ว คือช่วงนี้คือสมุนไพรนี่คือเขาเอามาขายครับ ขายดีมากเขาจะไปผสมเหล้าเนี่ย เต็มๆเลย สมุนไพรสดๆนะ ราคาน่าจะส่งตรงจากเกษตรกรนะครับ เนี่ยลองดูทุกคน อันนี้เป็นคนม้งนะ <laughs> ซื้อไปก็ ดองได้แต่ว่ากินบเบิดนะต้องขี่กลับ โอ้ รู้แล้วครับ ไข่แข็ง <laughs> กินแล้วไข่แข็ง แท้วะ เยอะมากเยอะมาก เอาไปนี่ก่อน โอ้ดูแม่ค้าหลบฝนแม่ค้าหลบฝน แม่ค้าหลบฝนครับ ขายอะไรไม่แน่ใจ คุยปะ อันนี้เป็นสีนะสีโอ้สี เต็มเลย ดูแม่ค้าขายสีเต็มเลยครับ โอ้ตรงนี้เป็นโซนขายสี แม่ค้าตรงนี้เอาสีมาขายครับ เป็นแม่ค้าชนเผ่านะครับ เป็นชนเผ่าน่าจะเป็นชนเผ่าม้งแล้วจากการแต่งตัว <laughs> เขาเขินเขาเขิน โอ้สีทั้งนั้นเลย ตลาดนี้เป็นตลาดใหญ่นะครับ ตลาดตัวอำเภอไรเจ้านี่ก็ใหญ่มาก คนเยอะครับ นี่แม่แม่ชนเผ่า ราคาต่อรองได้ครับพวกนี้ โอ้ไป ส่วนนี้สมุนไพรล้วนๆนะ อุ้ยหอยยักษ์ เนี่ยคือมาเลยชาวผู้จะเห็นหอยยักษ์ นี่ดูหอยยักษ์ หอยใหญ่มากเท่าฝ่ามือ ลองจับให้ดู อร่อยก็ไปยำนี่คืออร่อยจริงนะ ผักบุ้ง มีถั่วเขียวมีพวก ไอ้ผักน้ำอะไรเงี้ยมีหมดแหละ ตรงนี้ก็มีนะเป็นตลาดนี้จะเป็นของคนเวียดนามครับเป็นผักทั่วๆไป ปูนี่ช่วงนี้ขายเก็บมาขายเยอะมากมีเกือบทุกร้านเลย ปูห้วย ปูห้วย หอยพวกนี้ก็เยอะมากอยู่ คือ เป็นผัก โซนนี้เป็นผักสมุนไพรแล้วก็พวกสีเป็นพวก เกี่ยวกับพืชผลทางการเกษตรที่ปลูกเองหาเองเนี่ยหน่อไม้ก็เยอะ ปูก็เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นปูนาแล้วเขาก็ไปจับเพราะว่ามันไปกินไอ้ผลผลิตทางการเกษตรกินพวกข้าวอย่างเงี้ย แล้วก็มาจับมาเพื่อมาขายเนี่ย ดูแล้ว น่าสนใจนะ หน่อไม้ ตรงนี้เป็นผักกูดเลยนะ โอ้มันยักษ์ เดี๋ยวนะดูตรงนี้ก่อนดูนี้ก่อน นี่เขาจะขายผักอะไรนี่หน่อยครับ มีกระเป๋ามงด้วยทำเองนะน่ะ ผักกูด คือผมจะเดินวนไปวนมานะพอดีคนเยอะผมก็หลบบางที ชะอมก็มีนะชะอมก็มีนะปกติไม่ค่อยเห็นนะเนี่ยมีชะอมขายแล้ว ชะอมก็น่ากินอยู่นะครับทุกคน อ่ะ เดินวนแต่ละซอยนะแต่ละซอยมีของขายไม่เหมือนกันนะครับทุกคน อ่ะเข้ามาหาซอยเข้ามาได้แล้ว แต่ละซอยนี่ก็นี่แหละ พืชผลทางการเกษตรแม่ค้าก็สู้ฝนนะไม่หนี ลูกค้าก็เดิน ซื้อของตามปกติแหละ เราจะยอมแพ้เราต้องเดินสู้ฝนกับเขา อ่ะวนออกอีก ข้าวโพดย่าง ข้าวโพดต้ม ผักใบบัวบกโอ้ยผักกูดนี่ก็เอามาขายอย่างเงี้ย นี่เขาขายลูกอะไรหอมอะไรผมไม่แน่ใจนะ เป็นถุงเลย
Là nhìn nó nhớ là vô á sư.
ลูกอะไรไม่แน่ใจ เห็ด โอ้นี่เพิ่งจะเห็นตัวปลาห้วยเนี่ย นี่เพิ่งจะเห็นปลาห้วยเนี่ยปลาพันนะ นี่จะไปทำอาหารนี่แซ่บมากนะแล้วก็เป็นปลาเกล็ดปลาอย่างเงี้ย คนน้อยลูกค้าน้อยปกติคนจะเดินชนกันเลยแล้วหาที่แบบ ซ่อนตัวยากมาก เดี๋ยววนตรงนี้ก็จะหมดโซนที่เป็นขายผักขายผลไม้ขายพืชผลทางการเกษตรแล้วนะ ดอกมะกอกที่นี่เขาฮิตกินกันมากเลย นี่ แม่ค้าทนหนาวนะวันนี้ คุณยายหนาวเลยดูจากอาการดูรู้เลย หนาวจริงหนาวจริงผมยังหนาวเลย ลูกไหนโอ้มีลูกไหนพี่กินไหม
Nhưng mà nó nhiều quá thối lắm, phải đổ ra chọn cơ.
เปรี้ยว
Làm gì thứ rồi nó chín kìa, vừa vứt ra kia mấy quả kia kìa.
โอ้ วันนี้พายุเข้าภาพแบบนี้ไม่ค่อยได้เห็นในปกติก็คนชนกันปุ้งปังปุ้งปังแบบ เดินแล้วก็แม่ค้าก็แย่งกันขายของลูกค้าก็แย่งกันซื้อของวันนี้คือ ไม่ใช่ละ อ่ะเดี๋ยวเราไปตรงอื่นต่อนะตรงนี้ก็จะเป็นพืชผลทางเกษตรล้วนๆเลย ข้างล่างยังมีของกินพวกอาหารชนเผ่าแล้วก็มีร่มให้เราเดิน นะนี่เป็นหนึ่งเหตุผลที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงของตลาดที่ว่าเป็นตลาดที่ไม่มีหลังคาเป็นตลาดที่แบกระดินอย่างเงี้ย ถูกจัดการด้วยหน่วยงานทางภาครัฐเนี่ยคือเขาทำมาเพื่อ ป้องกันฝนป้องกันแดดนะครับแล้วก็เป็นสถานที่จัดกิจกรรมต่างๆมากมายเลยโอ้อันนี้ขนมของคนเผ่าม้งนะ ก็คล้ายๆกับไอ้อะไรนะข้าวปุกนะ ข้าวปุกแล้วก็จะมีไอ้ขนมข้าวโพดเนี่ย แล้วก็จะมีไอ้ขิงพริกดองอะไรเนี่ยมักแคนอะไรเงี้ย ข้างล่างก็มีมะนาวขายเหมือนกัน น่าจะไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวไปดูโซนอื่นบ้างโซนข้างล่างก็ยังมีอยู่นะน่ะที่จอดรถอะไรนะมีอยู่ น้ำมาครับเมื่อคืนฝนตกหนักมาก พายุเข้านะครับน้ำแรงเลย โอ้ยตรงนู้นเป็นตลาดขายหมูขายไก่เป็นตัวนะครับบนสะพานเนี่ยข้ามน้ำใช่ไหมทุกคนในน้ำแรงมากก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเอาของมาขาย นะครับก็ ดูเอา หมานี่เอามาขายนะ เดี๋ยวไปดูตลาดข้างล่างก่อนตลาดของกินเดี๋ยวค่อยวนมานะทุกคน อ่ะ ขนมเนี่ยน่ากินมากอันนี้ขนมไข่หงส์ขนมแบบแป้งทอด เนี่ยทอดกันในกระทะสดๆเลยเนี่ยร้อนๆเนี่ย ปกติจะขายดีมากขายไม่ทันมากเจอฝนเข้าไปก็คือแม่ค้าก็คงแบบ นะเข้าใจความรู้สึกเลยปลาต้องโกะแบบ ดั้งเดิมเลยไหมก็คือทอดในเตาฟืนแล้วก็ เอาอย่างนี้นะกินกับกาแฟดีนะฟิงเนาะ แต่ไปกินกับพวกกาแฟกระโจ๊กแล้วก็ข้าวต้มได้อยู่ ตรงนี้เป็นตลาดไข่หมูเป็นตัวตัวครับมีปลาแม่น้ำไม่ใช่ดิเป็นปลาเลี้ยงนะครับเดี๋ยวพาไปดู ก็มีไก่ด้วยมีตัวเป็ดด้วยเป็นลูกน้อยเนี่ยตัวใหญ่ก็มีนะครับ ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะหรือว่าแบบเขายังไม่มาดีเนี่ยคือเขาขายแล้วเขาก็ใส่กรงให้กับคนที่ซื้อไปเนี่ยราคาก็สามารถพูดคุยต่อรองได้นะด้านหลังนี้ก็สามารถเดินทางไปได้ครับก็เป็นทุ่งนาของชาวบ้านที่ปลูกไปตามนาขั้นบันไดมีภูเขาเงี้ยล้อมรอบแล้วก็ดูหมอก สวยงามมากจริง นี่กำลังลอยขึ้นเลยนะครับตอนนี้คือ7 โมงเช้าทางด้านหลังก็เป็นทางหมู่บ้านของคนนะที่เขาสัญจรไปมาเนี่ย เหมือนไม่มีทางแต่มีนะ โอ้ยเนี่ยปลากดคังเอ้ยไม่ใช่ดิ ปลาดุกยักษ์อ๋อ ปลาดุกยักษ์อ่ะนึกว่าปลากดคังตัวนี้โอ้ยนี่ปลากด ปลาดุกยักษ์ปลาดุกยักษ์ มันเหลืองหรือว่าไงวะเนี่ยมีปลานิลด้วย ปลากินหญ้า ปลากินหญ้าตัวใหญ่มากปลานิลก็ตัวใหญ่มากปลานิลนี่ต้องมีไซส์เกือบ2 โลนะ อันนี้คือปลาไหน ปลาในนะทุกคน ไปปิ้งอบได้เลยโอ้ยปลาใน วันนี้สดๆเลยนะ ฝนซาแล้วเว้ย โอ้ดูนาข้าวสวยมากดู ไปดูตัวไก่นะครับทุกคน อันนี้คือตัวเป็ดตัวไก่ตัวใหญ่ๆเลย ขายอย่างนี้เลย เป็ดเทศอ่ะ เป็นเป็ดเทศเป็น อุ้ยแมวก็ขายวะ ไหนแมววะอ๋อแมวขายในถุงปุ๋ยเพียง ในถุงปุ๋ยก็จะมีแมวมีอะไรเงี้ย แมวที่เขาขายได้นะ ตัวหมา อุ้ยนี่ระวัง ตัวหมาก็มีหมาน้อย ก็มีราคาตัวเล็กตัวใหญ่เลี้ยงเอาไปเลี้ยงเฝ้าบ้านได้อะไรก็ได้ ไก่น้อยไก่น้อย โอ้ เป็ดน้อยเป็นน้อย อ๋อนี่คือเอามาขาย นี่คือเอามาขายคือยกมาแล้วก็ขายเนี่ยอันนี้คือไก่บ้านแท้ๆนะ ขายราคาเท่าไหร่ก็เอาเลยเนี่ยคุณก็ใส่กรงมาเนี่ยหิ้วกลับไปหิ้วกลับมาได้เลย อันนี้คือตัวหมูนะเป็นตัวหมูสดๆเป็นลูกหมูเป็นหมูรุ่นนะครับแต่ไม่ได้มีแม่หมูนะ คือส่วนใหญ่แล้วเขาจะเพาะเอามาขายเป็นตัวเพื่อเอาไปขายเนื้อ คือเลี้ยงให้ใหญ่แล้วไปขายเนื้อนะครับ อันนี้จะเป็นคนเวียดนามนะที่มาซื้อต่อราคากันนะ ก็ส่วนใหญ่จะใส่กรงขนมากับมอเตอร์ไซค์นะครับง่ายแล้ว นะ ก็เยอะเยอะเยอะอยู่แต่ว่ายังเยอะไม่มากปกติเยอะกว่านี้นะครับเท่าที่จำได้แต่ว่า ยังมาไม่หมดเลยมันยังเช้าอยู่ คือในถุงปุ๋ยนี่เป็นตัวแมวนะ คงไม่ไปดูนะ อ่ะโอเค นะวิถีชีวิตชาวบ้านจริงๆนะเราก็เรียนรู้กันไปเดี๋ยว ไปข้างบนดีกว่ากินข้าวดีกว่าไป ซื้อไอ้นี่ไปกินดีกว่ามาขอ เนี่ยไม่ยิน15 บาทได้กี่ตัว ตังค์นี้ก็ใช่ว่าจะ เยอะนะแลกไปนี่ก็ใช้จะหมดรอบที่2แล้วเดี๋ยวต้องเซฟไว้เดินทางกลับด้วยเพราะว่าเราต้องเดินทางไปขึ้น เครื่องแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ต้องเวลาตู้ๆแล้วต้องกลับเพราะว่าพายุมันจะเต็ม รสชาติจะเป็นแบบใดลองชิมก่อนว่าเป็นเหมือนบ้านเราโอ้มันแข็งกว่า ร้อนๆเลย เนื้อแป้งจะหนากว่า แต่จะมีรสชาติหวานๆ ไปแล้วมา อร่อยดีมันเนี่ย แปลกเลย นี่ อ้าว แป้ง อันนี้คือแป้งมันใหญ่ๆเลย แป้งที่เอามาตัดในซอยเนี่ยเขากำลังพับเป็นแผ่นเนี่ยแล้วเขามาตัดเนี่ยเป็นข้าวซอย อันนี้แบบ original นะ เขาทำขายเป็นโลลองเพลงดู คือเราเห็นบางคนใช้เครื่องตัดไง นี่ ไม่ง่ายนะทำว่ายากเราต้องมานั่งตัดเป็นเส้นๆอีก เดี๋ยวขนมถ้วยฟูเลย
Bánh kia để được mấy hôm rồi đấy.
<laughs> มีกระดอดช่องด้วยอ่ะ <laughs> มีสาวสวยมาขายขนมของคนม้ง อันเนี้ยเป็นขนมสาลี่ไง อันนี้จะเป็นขนมโมจิ โมจิโมจิมง ขายดีมากโมจิมง อันนี้ก็เป็นโซนข้าวซอย จริงๆมาเดินกันแล้วนะเนี่ยฟิงดูว่าใช้เชือกตัดดู ว่าใช้เชือกตัดเนี่ย มันได้ใช้มีดนะใช้มีดมันจะติดไอ้นี่เนี่ยมันจะติดมีดเลยแบบมันจะไม่สวยมันจะลุ่ยเลยเนี่ยต้องใช้เชือกด้ายตัดเนี่ย ดูโอ้โหฝีมือมาก พอบอกถึงอาชีพที่ได้ทำมาอย่างยาวนาน ดู ดึงมาเป็นแผ่นเลยอ่ะดูดูดู สุดๆอ่ะ มันเด้งมากเลยกว่าจะได้มาเป็นแผ่นใหญ่ๆอย่างเงี้ยน่าจะใช้แบบ การนึ่งแล้วก็ใช้อุปกรณ์อันใหญ่เลย ข้าวซอยนะมีประมาณไม่ต่ำกว่า20 ล้านเนี่ย รอบนึงมี2 ล้าน2 4 6 8 10นี่อีก10เป็น20 2 4ประมาณ20 กว่าเป็น30ที่ไหนก็นั่งเลย เยอะแยะ เส้นก็น่าจะใกล้เคียงกันแล้วก็น้ำซุปนี่แหละอาจจะต่างกัน เราจะเอา ข้าวซอยที่เป็น หมู2 ถ้วย ดูเส้นดูเส้น เส้นนี่คือทำเองนะ น่ากินมาก
Ấn chôn là về.
ดู เนี่ยบายโยเตียน
20.000.
ใครไม่กินนะโอเค20,000ก็30 20,000ไม่แพงนะ บอกเส้นครับ อ่ะเดี๋ยวไปนั่งกินดีกว่าเอาตอนนี้ โอเค มาแล้วครับ ข้าวซอย บอกนะ ผักถั่วน้อยนี่คือของกินกันเยอะมากเลยทุกคน เราก็จะกินบ้างนะ คือเขาให้ออกเวลาเด็ดอ่ะ เขาก็ชอบกินมากเลยเราก็กินตามเขาตุ๊กก็บอกว่าพี่อันนี้อร่อยสดๆ มีถั่วงอกด้วยนะปกติไม่ค่อยเห็นนะ ใส่พริกไทย ส่วนที่นี่คือต้องใส่พริกไทยนะ มะนาวไปแล้วนะ แล้วก็น้ำปลาเวียดนามนี่ขาดไม่ได้อร่อย แล้วก็สะระแหน่นิดนึงหอมนะ ผักนี้ก็ขาดไม่ได้นะของกินกันตลอดเลย เพราะมีไอ้นี่ด้วยอ่ะ ไอ้ โหระพามีด้วยว่ะ เรื่องอะไรที่ผักเยอะมาก อ่ะเดี๋ยวปรุงแล้วก็เดี๋ยวชิม กินแล้วก็จะไป ถ้าฝนตกหนักยังไงก็วันนี้ก็ต้องเดินทางออกจากเมืองไรเจ้านะครับเพราะว่า เรากลัวกลับไม่ได้ไงแล้วก็ถ้าฝนตกหนักเราก็จะไม่สุ่มเสี่ยงที่จะขับรถไปตามเส้นทางที่เป็นเส้นทางโค้งไปโค้งมาเพราะว่ามันอันตรายเพราะตอนที่ผ่านมาคือหินกับดินมันถล่มลงมาแล้วเขากำลังปรับปรุงทาง แล้วก็น้ำที่มันไหลมาตามทางอะเป็นน้ำที่มาจากที่โคลนบนเขาอะ คือตัวที่ดินมันไหลลงมา มันดูแล้วมันอันตรายลื่นนะครับทำให้ลื่น อร่อย เช้าๆนี่กินรู้สึกสดชื่นมากเลย อยากกินกาแฟนะแต่ไม่ค่อยเห็นร้านกาแฟนะกาแฟต้องมากินในเมือง อากาศมันเย็นไง เจอเขาแล้วก็ พูดเลย โอ้โหเดี๋ยวควันฟุ้งเลย กับผักอร่อยมากยอดถั่วน้อย ผักอร่อย ตัวตู้สอนกินมาอานูหนึ่งคำนะ อันนี้ยังน้อยนะปกติตัวตู้รูดที่สองเนี่ย กำลังคิดว่าเขาได้กำไรเหรอ เวลา20,000เอง แล้วผักนี่ให้เต็มๆอ่ะ ผักปลูกเองมั้งอย่างเงี้ยคือส่วนใหญ่พ่อค้าแม่ค้าปลูกเองเป็นส่วนใหญ่เลยมั้ง อร่อย มาดูโซน ผ้าชนเผ่ามงครับเป็นผ้าย้อมสีแล้วก็ผ้าทอมือมีหมด อันนี้คือพินผ้าพวกหัวอะไรก็มีนะ อย่างเงี้ย เห็นอย่างเงี้ยนะ ไม่ใช่หลักร้อยนะ หลักล้าน โอ้ <laughs> <laughs> สวยนะ handmade แล้วยาวมากเลยอ่ะ ลายปักมือแต่ว่า มันแบบต้องใช้เวลานานนะครับแล้วก็สีย้อมผ้า โมเจียว
Kiểu Nam Trang.
นาจัง น่ะ ล้านกว่าล้านปลาย งามแดบ <laughs> ก็มีผ้าดำอื่นๆด้วยเขาก็ปากกาก็จะโชว์เลย อุ้ย ตัวแมวตัวหมา อุ้ย จอ คงจอ ตัวเหล่งอ๋อเหล่งหมูหมู หมู หมู ตัวหมู ตัววัว
Lấy.
หมูเหล่ง จอละเอ้ย หมูมั้ง หมูเขาบอกว่าวัว กาเบิลเขาบอกว่าวัวแต่คือมันหมูนะฟิงตกใจนึกว่าสัตว์ประหลาด อยู่ในถุง กำลังลุ้นอยู่ว่าเป็นตัวแมวหรือตัวอะไรอ่ะ เนี่ยดูแม่ค้าสวยๆนั่นเลยเนี่ยอันนี้คือเป็นชุดมงกับชุดคนชนเผ่ายาวเนี่ย เอามาของมาขายฟิง เอากลับได้นะ ฟิงเขาอยากได้ตะกร้ามาก ลูกละ300 บาทไทย200 บาท เวียดนามดอง200เวียดนามดอง ผ้าพันหัว บาเยเตียน
2 năm thôi mà một cái. Thích lấy cái nào lấy mà.
200 กว่า นะครับผืนละ300นะ
Thích lấy màu nào lấy.
ดูก่อนนะทุกคน โอ้เป็นอันนี้ก็เป็นผ้าโพกหัวเหมือนของคนเซนลาเลยอะ พิงดูมันคืออะไรอะ เอาไปทำอะไรผมยังไม่เข้าใจอะ น่าจะเกี่ยวกับทำผ้ามั้ง
Bao nè.
ไม่รู้นะ แปลกมากเขาเอาไปทำอะไรไม่รู้อะ อ่ะมาทายกันเขาเอาไปทำอะไร เอาพิงไทยมา
ไม่รู้อ่ะ
เขาพยายามดูคมอะ
อืม
จะไปโกนอะไรเปล่า
พุกันอะไรเหรอ
เอาไปจับแหนบ <laughs> เอาขอคอมเมนต์หน่อยจะตู้ไม่อยู่
<laughs>
อันนี้ผมไม่แน่ใจมันคือเทียนหรือว่าขี้ผึ้ง หรือเป็นน้ำตาลปี๊บแต่ถ้าสันนิษฐานอยู่น่าจะเป็น ขี้ผึ้งมากกว่าหรือไม่ก็เทียนนี่แหละ ถ้าเทียนมันจะต้องมีไส้ใช่ไหมเนี่ยน่าจะเป็นขี้ผึ้งที่ว่าเวลาเขาได้ผึ้งมาเขาก็จะเอาขี้มันลม คือทำเป็นขี้ผึ้งที่แบบว่าเอาไว้ทานู่นทานี่แล้วก็ให้แบบ มันแบบว่า แก้อาการเจ็บปวดหรือเป็นยาเขาด้วยแหละ เด็กสมัยใหม่รู้เปล่าแต่คนสมัยเก่ารู้อยู่นะเธอฉันเอาไว้ทาจักรแล้นะแต่ก่อนอ่ะ
บาทไหม
จะเหลือหรอ
<laughs>
แล้วแต่ก่อนนะต้าเป็นวัยรุ่นแล้วสิวมันขึ้น แล้วป่ะป้าบอกว่าไงรู้ป่ะ เอาสารส้มทาหน้าหาย ทาไปปั๊บเธอรู้ป่ะก็เลยมันบาดหน้าสีมันคมมากเลยก็เหมือนน้ำแข็งอะแล้วตาก็ทาค่อยๆนะมันคมมากมันบาดแล้วหน้ามันบางปุ๊บสมัยเด็กๆหน้ายังอ่อนอยู่อะโอ้เป็น
เป็นไง เลือดออก
ทางเลย เลิกเลย
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
จำได้ค่ะหนังเขานี่คือสารส้มไม่ใช้แล้ว
เออ
นี่นี่ อ้าวขายอะไรทาย
อะไรข้าว
ข้าว เขาต้องจะพวกไอ้เม็ดพันธุ์พืชมั้ง เออจริงด้วย อันนี้โดนน้ำไม่ได้เลยนะมันจะเป็นลา เนี่ยข้าวโพดให้เขาสีอยู่แล้วก็ข้าวก่ำอะไรเงี้ย ข้าวเหนียวลำเงี้ยมีทำ ถั่วดำถั่วเขียวมีเบิร์ด เป็นเมล็ดพันธุ์แล้วก็ไปกินได้ด้วยนะครับข้าวเปลือกยังมีเลย เอาไปปลูกเนี่ยมีข้าวโพดเอาไปปลูกก็มีสาลี หอยกับกบนะครับน่าจะเป็นกบเลี้ยงนะถ้าดูจากการแล้วผูกเลยผูกเอวคู่กันเลยแล้วก็จะมีตัวหอย ก็หลายนะครับทุกคน คนเริ่มเยอะแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้คือฝนหยุดตกแล้วคนก็ทยอยมานะครับมันก็ไม่ได้ว่าสายอะไรมากมายเพราะตอนนี้ก็คือประมาณ8 โมงเช้านะบรรยากาศนี้ดีมากเลยกับการที่ได้มาเห็นเรื่องราวของการเดินทางครั้งนี้นะครับ ในช่วงหน้าฝนที่พายุเข้านะคนในชุมชนก็คงยังใช้ชีวิตอยู่ตามปกติ เขาบอกว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่ว่า ใหญ่มากนะเมืองในจาวมันจะเป็นเมืองที่ตั้งใหม่นะครับแบ่งเขตมาจาก จังหวัดเดียนเบียนฟูแล้วก็จังหวัด เหล่ากาย เมืองนี้ก็เลยเป็นเมืองใหม่ประชากรที่อยู่ในโซนที่เป็นตัวเมืองก็ยังไม่เยอะมากแต่ว่าคนที่อยู่ตามเขาตามพื้นที่ที่ออกโซนนอกเมืองไปเยอะอยู่แต่ว่าการเดินทางบางทีมันยาก คือมาครั้งหนึ่งเขาก็ต้องใช้เวลานานอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้ว่าเมืองนี้มันยังแบบเดินทางไปไหนมาไหนสะดวกเวลาเราเดินทางตามท้องถนนนะโอ้โห ควายยังเดินสวนทางเลย สวนทางรถอย่างเงี้ยคนก็แบบขับกันตามสบายครับเพราะว่ามันเป็นถนนโอ้หลายเลนมากนะ โอเค เดินทางกลับนะครับเดี๋ยวไปลาตุ๊ตุ๊ก่อนนะเราก็จะต้องไปกันแล้วนะครับทุกคนชอบกดไลค์แชร์กดแชร์นะครับ อยากจะได้กระบุงกลับไปสักลูกหนึ่งนะ ตอนนี้คึกคักแล้วรถมากันเต็มแล้วอ้าวไป เดี๋ยวเราจะไปลาตุ๊ตุ๊กันนะครับทุกคนแล้วเราก็จะเดินทางไปซาปาเอารถไปคืนแล้วเราก็จะกลับสู่ประเทศไทยแล้วนะครับ ก็ยังไงแล้วฝากการเดินทางในทริปหน้าต่อนะ ทริปนี้ก็คงมีเรื่องราวให้ทุกคนได้ชมน่าจะเป็นประโยชน์ได้มากเลยทีเดียวอ้าวเจโตโต้ ตูตู ไม่ใส่แว่นได้ดูเหมือนสาวเหมือนเด็กๆเลย กลับแล้วนะ
พี่จะกลับตอนนี้
ใช่นะกลัวฝนตกมันพายุเข้าอ่ะ ไว้เจอกันใหม่ไปไทยก็ทักกับพี่นะ
ไปกินในทางเนาะ
โอ้โห
ไม่จะเอากลับขึ้นเครื่องบินได้ไหมเนี่ย
<laughs>
ได้เหรอพิง
ไม่รู้เหมือนกัน
เธออยากกินพี่จะตู้จัดให้เลยแมคคาเดเมียอะไรเนี่ยถั่วเนี่ยโอ้ยข้อบคุณครับ
โอ ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากคุณแม่คุณแม่
คิดถึงแย่เลย
ชนเผ่า กลับแล้วนะกลับเอิญ
เจ้าเออ
เออกุ๊กแขวงกลับแล้วนะ
Xe máy này là anh ấy thuê ở đâu? Thuê ở Lào Cai. À. Thế là bây giờ đi xe máy về.
แล้วคุณพ่อก็ไปไหนอ่ะ
Bố đi sửa xe rồi.
เออ
ไปธุระแล้วแหละ
แล้วกุ๊กบ่าวอ่ะไปเรียน
Cứ bảo
กุ๊กบ่าวไปลากุ๊กบ่าวด้วยนะครับไปแล้ว กุ๊กบ่าวนี่แล้ว
Bảo chào bác. Đây bao nhiêu lần chào nào? Chào bác đi nào.
กุ๊กบ่าวนี่เร็ว
Chào bác.
มาครับครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ เดี๋ยวเจอกันนะประเทศไทย
อีกนานพี่
แม่ขอบคุณครับ ไปแล้วเนอะบ๊ายบายนะแม่บายครับ ไปฟิกไป